โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสองทุ่มตรงฟุตบอลอุ่นเครื่อง A Match ไทยเจอกับรัสเซียเล่นที่ฮานอยประเทศเวียดนามนะครับเป็นบอลสามเส้าไทยเนี่ยแน่นอนแม่อกหักไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดชนะสิงคโปร์มา สามหนึ่ง ในรอบสอง รอบคัดเลือกแต่ว่าไม่เพียงพอครับมาซาทาดะอิชิอิก็เรียกตัวผู้เล่นแบบให้โอกาสผู้เล่นคนอื่นๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆประตูปริวัติคำใหม่ครับเกมรับก็มีชื่อของทั้งเอเลียสดอเลาะสุพันธ์สัสลักษ์แล้วก็นิโคลัสมิเกลสันนะครับจากโอบีโอเดนเซ่ครับด้านกลางวิเรเทพป้อมพันธ์เป็นกัปตันทีมชุดนี้นะครับมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชนรงค์พรหมศรีแก้วเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดก็ติดชุดนี้มานะครับแดนหน้าก็สุพนัทเหมือนตาเจ้าเอชลูเวนไหนจะมีธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับดาวรุ่งของไทยลีกด้วยครับในขณะที่รัสเซียครับอุ่นเครื่องมาห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดต้นเดือนมิถุนายนถล่มเบลารุสมา สี่ศูนย์ ครับวาลารีคาเป็นจริงๆชุดนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นชุดพวกนักเตะหน้าใหม่เหมือนกันนะครับเป็นดาวรุ่งที่ให้โอกาสในชุดนี้เหมือนกันครับประตูโซโฟนอฟนี่เป็นประตูจากเปเชนะครับเกมรับก็มีมักซิมโอซิเปนโกจากลอสตอปวาวลาเชตลาฟคาราวาเยฟจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับที่เหลือแดนกลางเนี่ยถ้าเอาต่างแดนก็มีคาร์เลอร์คาซาเยฟจากเลออาฟมีดิมิทรีบาลีนอฟนะครับจากโลโคโมทีฟมอสโกแล้วก็มีอันเดสมอสโตวอยนี่น่าจะดังสุดในชุดนี้แล้วครับจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของหน้าก็คอนสแตนตินทูคาวินจากดินาโมมอสโกนะครับแน่นอนไทยกับรัสเซียแทบจะไม่เคยเจอกันเลยครับก่อนเกมเขามองรัสเซียเป็นต่อไทยค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆแม่ก็เป็นขุมกำลังที่เรียกว่าดาวรุ่งกับดาวรุ่งเอาง่ายๆให้โอกาส ทีมชุดสองเหมือนกันนะครับจริงๆไทยเนี่ยก็ยังขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนเหมือนกันมีถอนไปด้วยนะครับอย่างเช็คสุประโชคแล้วก็เจ้าอาร์มสุภชัยนี่ก็ถอนไปดังนั้นเนี่ยแม่ถือว่าใกล้เคียงแต่ว่ารัสเซียเนี่ยด้วยวิธีการเล่นนะครับโอ้ขนาดเบลารุสยังโดนไปสี่เม็ดเลยครับพี่เฉินมองว่าเล่นที่เวียดนามไทยไม่ได้เปรียบด้วยนะครับวัดใจรัสเซียครับคือหัวใจเราเชียร์ไทยแต่ว่าถ้าเอาตามหน้าเสือรัสเซียน่าจะชนะไทยครับพี่เฉินมองว่ารัสเซียชนะไทยแน่ๆหนึ่งประตูมีแน่และอาจจะมากกว่าหนึ่งนะครับให้เชียร์รัสเซียเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย